พุทธังธัมมังสังฆังนะพุทโธธัมโมสังโฆ นิสัมมะกนังเสโยใครควรทบทวนก่อนแล้วค่อยลงมือทำดีกว่าชาวชาวนาเขาเกี่ยวข้าวไปเมื่อ เมื่อไม่ กี่ชั่วโมงนี้นะ ประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วพ่อก็เลยฉวยโอกาส อยากจะเก็บภาพไปนะแต่ส่วนนั้นก็ยังอยู่นะยังเหลืออยู่นิดๆยังเหลืออยู่นิดๆนะนะ ที่เรา ที่เราเห็นอยู่นี่นะ ก็นี่เนี่ยวิถีวิถีชีวิต วิถีชีวิตของชาวบ้าน ก็เป็นอยู่ลักษณะนี้ ต้นข้าวมันก็อยู่กับเราพักหนึ่งนะแต่เดี๋ยวเขาก็ไปแล้วไปแล้ว เขา มันก็ให้ดอกออกผลนะเสร็จแล้วก็ เมื่อก่อนท่านเคยเปรียบเทียบไว้เลยนะมัด ตอกที่ที่มัด มัด ต้นกล้านะ มัดเสร็จแล้ว ถ้าดำเสร็จผ่านไปแล้วก็ จมอยู่ในตมมัน เขาบอกเหยียบเหยียบลงในตม ตอกมัด มัด อะไรหลายสิ่งหลายอย่าง เวลา เขาทำนาไปดำไปดำไปหมด เขาบอกตอกมัดกล้า ก็เหยียบลงในตมนั่นแหละนี่เป็นต้น ที่สุดของมันก็ย่อยสลายไป ย่อยสลาย ที่ชัดเจนแม้แต่สังขารร่างกายของเราก็เช่นกัน ก็เป็นอยู่ลักษณะอย่างนั้น เป็นอยู่ เป็นอยู่อย่างนี้ เป็นอยู่อย่างนี้ เกือบทุกเรื่องก็เช่นกันเราทำความเข้าใจ วันนี้หลวงพ่อมานั่งไลฟ์สดก็สบาย เย็นดีเย็นดี ฝนลงที่อื่นนะ ฝนลงที่อื่น ก็เลย น่าจะน่าจะผ่านไปหลวงพ่อเข้าใจบางนั้นนะเข้าใจ เฉพาะสถานการณ์ที่ บริเวณแถวมหาสารคามเนาะ ไม่ใช่พูดทั่วๆไปนะอืมธรรมชาติ ฟ้าฝนหล่นลงมาสู่พื้นดิน เสร็จแล้วก็รวมกันเป็นน้ำ ก็น้ำฝนก็มันก็เป็นน้ำอยู่แล้วไง เสร็จแล้วทีนี้ มันเป็น เอามาเอาง่ายๆเอามาอุปโภคบริโภค เพื่อประทังชีวิต เพื่อจะประทังชีวิตอยู่ แล้วก็ก็ประทังจริงๆนี่แหละถ้าพูดถึงตามหลัก เดี๋ยวก็ หลวงพ่อเห็นแล้วที่คำว่าถ่ายเทนะ ถ่ายทอดและถ่ายเทถ่ายอะไรบ้างเทอะไรบ้าง เทในสิ่งที่ควรเทสิ่งเทในสิ่งที่ควรทิ้งอะไรเหมือนกับเหมือนกับ เรา ประกอบคุณงามความดีแล้วก็เททิ้งเทความชั่วทิ้งไง แล้วก็เทน้ำที่เศษเรื่องจากเราใช้แล้วน้ำที่ใช้แล้วเททิ้งอะไร เป็นน้ำซักผ้าก็ดีน้ำอะไรทั่วๆไปก็เช่นกัน ที่สุดของมันเรามาบริโภคก็บอกว่าน้ำสะอาด ที่สุดของมันในส่วนที่เหลือเหลือที่เศษมันที่ไปหล่อเลี้ยงสังขารร่างกายก็ทิ้งอีกแล้วทีนี้ ท่านถึงได้กล่าวว่าเออปวดหนักปวดเบาอะไรกัน ก็อยู่อาศัยอย่างนี้ อาศัยอยู่ เมื่อก่อนนี่ก็เช่นกันวันนี้ก็เช่นกัน เป็นอยู่เฉกเช่นนี้แหละน้องพ่อว่า เป็นอยู่เฉกเช่นนี้ เป็นมาตั้งนานนี่กาเลมาแล้ว อดีตการนานมาแล้วก็เป็นอยู่เช่นนี้ เหมือนกับต้นไม้ เวลายืนต้นอยู่แล้วถ้าเราไม่ไปตัด ก็เขาก็ บางกิ่งก็ตายไปเนาะ มันไปหล่อเลี้ยงถ้าพูดถึงนะก็เรียกว่าพิการนะหลวงพ่อว่า มันไปดูดอาหารไปหล่อเลี้ยงไม่ไม่ไม่ทั่วถึง ไม่ทั่วถึง อย่างนี้เป็นต้น เสร็จแล้วทีนี้ ใบมันก็เช่นกัน ก็หล่นร่วงลงมาในบนพื้นแผ่นดินนี่นะ ที่สุดก็ย่อยสลาย เป็นอาหารของปลวกของหลายๆสิ่งหลายอย่าง ถ้ายืนต้นอยู่ก็เป็นอาหารของ หลายอย่างเหมือนกันนะอาหารเป็นอาหารของพวกเราด้วย <laughs> ยอดไม้ใบไม้อะไรสัก ก็เป็นตัวมดตัวแมงตัวอะไรหลายๆสิ่งหลายก็ เขาก็กิน เขากิน กินไปแต่เราก็ไปถือว่ามัน มันเบียดเบียนเรานะ จริงๆมันก็ วิถีชีวิตบ่วงโซ่ของอาหารนะ บ่วงโซ่ ห่วงโซ่อาหารที่เป็นวงจรอยู่ปัจจุบันนี้ แล้วที่ผ่านๆมาก็เป็นอยู่เฉกเช่นนั้น ใบอ่อนก็สำหรับ ใบอ่อน แต่บางอย่างก็เป็นพิษเนาะบางต้นบางอย่างก็เป็นพิษ แต่ทีนี้มันเป็นพิษเราเติมไปหนักไหมล่ะ ที่เป็นพิษหนักเลยก็ สุรายาเมาไงทีนี้ พิษหนักเลย เติมเติมไปเติมไปไปเติมไปเติมไปมันก็ติดไง เสพไปก็ติด ติดจนแกะไม่ออกนะ จนแกะไม่ออกเลย ยุ่งเลย ยุ่งเลยอย่างนี้ เกือบทุกเรื่องก็เหมือนกันแล้วก็ดู เป็นวงจรแห่งชีวิต ชีวิตเราก็เป็น ชีวิตหนึ่งที่ เหมือนกับถ้าพูดมองมองไปเนาะถ้ามองส่วนมาก เราก็ชีวิตหนึ่งนะ ที่เหมือนกับตัวอะไรที่เดินไปเดินมาที่อาศัยอยู่ตรงนี้แต่ที่สุดของมันเราเราก็ไม่ได้อยู่ไปตลอด ที่สุดของมันเราก็ทิ้ง เราก็ทิ้ง ทิ้งไป ที่เดินขวักไขว่เดินไปเดินมาอีกไม่กี่วันก็ กลับบ้านนะมันต้น กลับบ้าน ยิ่งคนบ้านเรา คนบ้านเรา ถิ่นเขาเมื่อก่อนเขาเรียกว่าถิ่นที่ราบสูงนะ ทุกวันก็เช่นกัน ยังโอ้ยังแห่กันยังไปกันเยอะไปขายแรงงานเนี่ย มันก็เป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเป็นอย่างนี้ ย้ายถิ่นภูมิลำเนาไปนู่น แต่อีกอย่างนึงที่มันสรุปของชีวิตก็ ไปไปไม่กลับ ไม่ไม่มีโอกาสได้กลับมา ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่นฟื้นก็ไม่มีไม่ไม่มีโอกาสได้ฟื้นเลยอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เช่นกัน ถ้าเราดูดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะ ก่อนหน้านี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไง มันตกที่อื่น ฝนตกไม่ถึงที่นี่อะไรใช่ไหม ฝนตกทางโน้นยังได้ยินเสียงฟ้าร้องอยู่เลยอย่างนั้น ฟ้าร้องอยู่เลย จนทั้งที่สุดของมันก็อย่างที่หลวงพ่อบอกนะ มันให้ผลนะ ต้นข้าวปลูกไปปลูกไปก็ต้นข้าว ก็ได้ว่าตั้งท้อง แก่แล้ว เขาเก็บเอาเมล็ดมันเนี่ยที่ที่เห็นเขาเก็บเอาเมล็ดเก็บไปเมื่อไม่นานนี่นะ แต่ยังเก็บไม่หมดอะไรลักษณะ ยังเก็บไม่หมด คนเราก็เช่นกัน ทิ้งไว้จริงๆนะต้องเข้าใจนะ ท่านทั้งหลายญาติโยมทั้งหลาย ทิ้งไว้ในโลกนี้แหละหลายสิ่งหลายอย่าง แต่บางสิ่งบางอย่างถ้ามันเป็น วัตถุที่มันแข็งนะ มันก็อยู่ได้นานนะเหมือนกับอิฐกับปูนอย่างนี้เป็นต้น เหมือนกับหินภูเขานะ แต่ถ้าเป็นดินก็คงย่อยสลายไปย่อยไปสลายไปแต่ก็กบกบไปบนพื้นแผ่นดินนี่นะ มันอย่างนี้ ธาตุขันธ์ ของมนุษย์เรา ทุกธาตุทุกขันธ์ลง ลงเอยที่เดียวกันนั่นแหละ ไปไม่กลับหลับไม่ตื่น ไม่ต้องพูดถึงเรื่องฟื้น <laughs> ฟื้นไม่มี แล้วก็หนีไม่พ้นตอกย้ำเลยนะตอกย้ำ ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี ที่ย้ำนั้นตอกฝาโลงแล้วก็หมายถึง อ๋อตอกย้ำเลยนะ ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น ตอกเลย เขาบอกว่า ตอก ตอกฝาโลงเลย <laughs> อย่างนี้เป็นต้น ก็เรื่องจริงนี่มันเป็นเรื่องลักษณะอย่างนี้ แล้วก็หนีความจริงไม่พ้นอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้เป็นต้น เกือบทุกเรื่องเช่นกัน ในเมื่อมัน ทำความเข้าใจกันได้นะ ก็นั่งอยู่ตรงนี้ ทำงานอยู่ตรงนี้ มันก็จบแล้ว เข้าใจแล้วอย่างนี้ต้น มัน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 ได้อยู่ ได้หลายเรื่องแต่ชีวิตของเราเนี่ย เจ้าอะไรกันละอ่าก็เจ้าอะไรจริงจังกับกับชีวิตเรา แต่ถ้าเราจะจริงจังกับคุณงามความดีเนี่ย มันก็เป็นประโยชน์มากเลยเนาะ เป็นประโยชน์มากเลย เราเขาเรียกว่าผลักไล่ไสส่ง ผลักไล่ไสส่งความชั่วจากหัวจิตหัวใจ ผลักไล่ไสส่งความชั่วทั้งหลาย ที่มันคลองหัวจิตหัวใจ ทิ้ง ทิ้งไป โดยที่ไม่ อะไรใยดีเลย เอาความดีมาแทนที่ สิ่งที่มันสกปรกก็ทิ้งไป เอาน้ำสะอาดมาแทนที่แต่พยายามเนาะ พยายามที่เท น้ำ เทน้ำเก่าทิ้งไง พอเทน้ำเก่าทิ้งเราก็เราก็ เติมน้ำใหม่เข้าไป น้ำใหม่ที่ไม่เป็นพิษด้วยนะ ถ้าเราไปเติมน้ำเหล้าน้ำสุรา โอ้ยุ่งเลย แย่เลยอย่างนี้ วันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน วันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน อยู่ตรงนี้ เข้าใจแล้วนี่เข้าใจแล้ว บางที สื่อกันไม่เข้าใจก็ลำบากเนาะ <laughs> สื่อกันไม่เข้าใจ ก็ลำบาก ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ย เหมือนกับว่าสื่อด้วยธรรมะ สื่อด้วยธรรมะก็ดีอะไรก็ดี ถ้าพูดถึงตามหลักนะ ทำไมต้องมาตอกย้ำอะไรลักษณะอย่างนี้ก็จริงๆมันของจริงมันก็ปรากฏของมันอยู่แล้วไง ปรากฏ แล้วมันเล่นงานเราทุกวี่ทุกวัน มันย่ำยีแล้วเกินเนาะเรื่องกิเลสเรื่องอะไรมันย่ำยีมันเล่นงานเรา อย่างเงี้ย มันก็เล่นมานานละ มันเล่นงานเรามาตั้งนานนาน จนทั้งที่สุดของมัน จนจนกระทั่งหมอบให้มันนะ จนที่สุดต้อง เขาเขาเรียกว่า ต้องพ่ายแพ้ให้เขาอะต้องพ่ายแพ้ให้เขา โดยที่หัวจิตหัวใจนรกหมกไหมเขาว่า หัวจิตหัวใจนี่ ถ้ามันรู้ร้อนรุ่ม มันวุ่นวี่วุ่นวาย เกือบทุกเรื่อง เกือบทุกเรื่อง เป็นสิ่งที่ลำบากเนาะ ถ้าเราไม่เข้าใจ ถ้าเราเข้าใจทีนี้มันก็ดีไปไม่ว่า ง่ายๆเลย เกิดปัญหาขึ้นมาเกิดความวุ่นวายมาเกิดความวุ่นวายก็ความสงบ เข้าไปขับไล่เขาเนี่ย กำจัดเขา ถ้ามันเกิดความโง่ ขึ้นมาก็ เอาปัญญาเข้าไป มันมีปัญหาขึ้นมาก็ปัญญาเข้าไป ขับไล่มัน เหมือนกับความมืดนะที่มันเกิดขึ้นนะ เราก็ต้องรู้เลยความมืด เอาอะไรไปขับไล่เขา ถ้าไม่เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจก็แย่เลย แย่เลย ยุ่งเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นของคู่กันอยู่แล้ว กลางวันกับกลางคืน ผู้หญิงผู้ชาย พื้นแผ่นดินนี้คู่กับอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็สัตว์โลกที่อยู่นะ เดินขวักไขว่วิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้ เดินไปเดินมาน่าจะนอนบ้างนั่งบ้างนอนบ้างก็อยู่ลักษณะอย่างนี้ แล้วก็เราก็เห็นเป็นปกตินะเห็นเป็นปกติ เราทำไมไม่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 เข้าใจเนาะทีนี้ถ้าเราไม่ไม่ทำมันไม่เข้าใจ คำว่าไม่เข้าใจนี่คือหมายถึงว่าไม่เข้าใจลึกซึ้งหรือบอกว่า ทำไมไม่ไม่ไม่รู้ ไม่รู้ทุกข์รู้โทษ ไม่รู้โทษโทษรู้ทุกข์รู้โทษในการเกิด เกิดขึ้นมาต้องโอ้โห ต้องแก้ไขง่ายๆแต่กินแล้วกินอีกนะ กินแล้วกินอีก ทำแล้วทำอีก เกือบหลายๆเรื่อง ทำแล้วทำอีกก็ยังไม่พออยู่ มันก็เลยบอกมันไม่ได้อิ่มด้วยกิเลสด้วยตัณหานะ แม่น้ำ แม่น้ำนาทีเนี่ย มันทำทีมันโอ้ยมันเล่นงานแล้วเนาะ เพราะว่าตัณหา เหมือนกับน้ำในนาทีอะไรตัณหา มันไม่จบ คำว่าตัณหาแปลว่าความทะยานอยากนะนะ อยากไปเรื่อย ไม่มีวันจบวันสิ้น มัวหมองวุ่นวี่วุ่นวาย แข่งกันทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ แข่งกันทำ ในสิ่งที่ไม่ควรทำ แข่งกันทำชั่วมัน ทำไมเนาะ ความสุขซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นมันไม่เกิดขึ้นอ่ะถ้าเราไป ไปเกือกกลัวอยู่กับกับความชั่วนะ เราทำดี เราเข้าใจ เราก็มีความสุข เราเข้าใจนะ ปลงซะบ้างปล่อยซะบ้าง วางซะบ้างอย่างนี้ต้น ไม่ใช่วางซะบ้างแล้วถ้ามันหนักมากก็วางมันมากๆนั่นเลย โยนทิ้งมันเลย ถ้ามันคิดมากๆวุ่นวี่วุ่นวาย เราก็หาความสงบสงัด ความสงบสงบสงัดมันอยู่ที่ใจของเราเนาะ แต่มันก็ต้องมี ที่ฝึกที่หัดเหมือนกันเนาะ อย่างไปที่วัดฟังธรรมะเข้าใจ นำไปปฏิบัติ ไปอยู่ป่าช้าศึกษา ตามรู้ ตามดูความคิด ตามดูลมของตัวเอง มันกลัวเลย ไปอยู่คนเดียวทีนี้โอ้โหเอาแล้วทีนี้ คิดวุ่นไปหมดเลยวุ่นไปหมดเลย ถ้ามีพวกเอาเอาหนักๆเข้าจิต จิตตัวเดิมนี่แหละ เดี๋ยวบอกอยู่กับ อยู่กับคนมากวุ่นวี่วุ่นวายไปอยู่คนเดียวคิดอีกอย่าง ทีนี้ มันจะหาความพอดีได้ที่ไหนถ้าพูดถึงตามหลัก อยู่คนมากก็ไม่ไม่ไม่สงบ อยู่คนเดียวก็ไม่สงบอีกแล้วแหละถ้าพูดถึงตามนะมันไม่สงบ <laughs> มันไม่ได้ มันไม่เกิดความสุข เราก็เลยเป็นลักษณะที่ว่าเออ อยู่สูง ก็เดือดร้อนอยู่ต่ำก็เดือดร้อน อยู่ชนหมู่มากก็เดือดร้อนอยู่คนเดียวก็เดือดร้อน เอาง่ายๆนั่งก็เดือดร้อน นั่งก็ทุกข์นอนก็ทุกข์เดินอยู่ก็ทุกข์ หนักๆก็ฟังธรรมะอยู่ก็ทุกข์ <laughs> ถ้าฟังธรรมะอยู่ก็ทุกข์ มันทุกข์เพราะอะไร หลวงพ่อเห็นใน ที่เขานำเสนอนั่นนะโอ้ยน่าคิดมาก เอาแล้วทีนี้ เขาบอกว่า บุกเดี่ยวล้านทองบุกเดี่ยวเลยนะล้านทอง กวาดไปได้ถ้าเป็นมูลค่าเป็นเงินเก้าล้าน เก้าล้านกว่าอย่างนี้ต้น หลวงพ่อถึงบอกโอ้ไม่รอดหรอกไม่รอด จะไปบอกว่าอยู่ดีๆไม่ชอบ หลวงพ่อเข้าใจว่าประมาณว่าจะแก้ปัญหานั่นแหละ จะแก้ปัญหาแต่มันมันแก้ไม่มันมันแก้ผิดไงมันแก้ไม่ถูก เออ มันมันมันไม่ควรที่จะใช้วิธีนั้น เพื่อจะแก้ปัญหาเหมือนกับบุคคลคนหนึ่งนะเขา เขาจะเปิดการแสดง เขารู้ว่าโอ้ บ้านเราไปทำมาหากิน ทำมาหากิน อยู่ต่างถิ่นต่างที่หลายประเทศเลยนะ นักร้องนักแสดงก็ตามไป ตามไปแสดงพอได้คลายเหงาบ้าง <laughs> พอได้คลายเหงา หลายๆคนก็อยากจะกลับบ้านนะ เจอคนบ้านเดียวกัน เห็นคนที่ไปร้องเพลงให้ฟังก็ มันก็มันก็คลายทุกข์ได้คลายทุกข์ได้บ้างแล้วนะ หลวงพ่อว่ามันก็คลายทุกข์ได้บ้าง ถูกอยู่นะ แต่ทีนี้มันมันมันผิดไหมที่มันผิด มันมันไม่ใช่ว่า จะจีรังยั่งยืนแล้วก็ มันจะเป็นเรื่อง สบายแบบถาวรก็ไม่ใช่ คือหมายถึงว่า ไปกินเหล้าเถอะให้มันลืมทุกข์นั่นแหละอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เหมือนกันก็คลายทุกข์นั่นเอง จะจะให้ทุกข์สิ้นสุด จะให้ทุกข์เนี่ย มันไม่ระคายผิวหนังมันไม่ระคายหัวจิตหัวใจเลยเนี่ย ถ้าเราไม่ รู้เท่ารู้ทันจริงๆนะ เพิ่งจะมาฝึกกันมันจะ มันก็ยังยังไม่เข้าที่เลย ยังไม่เป็นสมาธิยังไม่เกิดสมาธิ มันจะเกิดได้ยังไงอ่ะ อ่า มันจะเกิดได้ยังไงก็เกิดขึ้นมามันเขาบอกมันเปื้อน ไม่ใช่เปื้อนธรรมดานะ เปื้อนขี้ตมขี้เลนเปื้อนไปฝังรากลึกเลย ถอนยากเลยถอนยาก จะบอกเทน้ำเก่าทิ้งซะบ้าง ค่อยบรรจุน้ำใหม่เข้าไป เทน้ำเนี่ยนะ เทน้ำเก่าทิ้งบางทีก็ไม่อยากจะทิ้งอ่ะทีนี้ ไม่อยากจะ ก็เลยนอนเฝ้า น้ำเก่าอยู่นั่นแหละ เขาถึงได้บอกว่าเกิดขึ้นมาเนี่ย การที่อยู่ด้วยกันอยู่มาตลอด มันก็เคยฟัดเคยเหวี่ยงกันบ้างอะไรบ้าง กระทบกระทั่งกันบ้าง อย่างอย่างคู่สามีภรรยาคู่ครองอะไรคู่ชีวิตอย่างนั้น คู่สร้างคู่สม ก็ทะเลาะกันบ้าง แต่บางคนมันไม่ใช่ที ยิ่งกว่ายิ่งกว่าทะเลาะทีนี้ เกิดหึงเกิดหวงมาทั้งที่ต่างคนต่างไปแล้วนะ กลับมาเอา โอ้ทำไม ไม่คิดถึงว่า จริงๆทำแล้วมันผิดกฎไงผิดกฎของสังคมผิดกฎหมายไง ทำไปแล้วเอาแค่ หลวงพ่อว่าเอาแค่ ทำให้คนคนอื่นคับแค้นใจ ทำให้คนอื่นทุกข์ใจ ทำร้ายร่างกายมันก็ทุกข์ทุกข์ทุกข์ทั้งกายทั้งใจเจ็บ เจ็บปวดรวดร้าวเลย แล้วทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเราเราไม่คิดได้หรอว่าเออ สิ่งเหล่านี้ เขาอยากจะทุกข์ไหมนะ ทุกข์ทางใจนะ เขาอยากจะจนไหมอย่างเป็นต้น แล้ว คำว่ารักสุขเกลียดทุกข์ที่นี่ จะไปใช้ที่ไหนอ่ะ เราจะไปใช้ที่ไหน เราไม่มาใช้ตอนนี้อ่ะ มันร้อนเราจะทำยังไงมันไม่มีเราจะทำยังไง มันมีน้อยจะทำยังไง อะไรฉะนั้น มันมีมากก็ใช้มันหมดซะ ค่อยหาใหม่อย่างนั้นเหรอ ก็แสดงว่านั่นคือวิธีคิดมัน มันไม่ใช่แล้ว ทุกวันนี้ควบคุมตัวเองไม่ได้ใช่ไหม ที่บอกว่า กินเหล้า กินเหล้าให้มันลืมทุกข์ มันไม่ใช่วิธีที่จะ แก้ไขได้ ถ้าเผื่อมันมันลืมอ่ะตอนนี้อีกเผลอไม่นานเลยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ทุกข์แล้วเดี๋ยวก็ทุกข์กลับมาแล้ว ส่างเมาก็ทุกข์แล้วเหมือนกัน หลวงพ่อจึงว่าโอ้ ระวังเป็นไหมเนี่ยเข้าใจไหมเนี่ย เห็นทุกข์แล้วหรือยัง เห็นทุกข์แล้วหรือยัง บางทีก็ไม่เห็นนะนะ อยู่กับเราแท้ๆก็ยังไม่เห็นอีกอย่างนี้เป็นต้น <laughs> เราต้องคิดอยู่เสมอเสมอ คิดคิดให้มันได้ไง ปรับให้เป็นไงปรับ ปรับให้เป็น ปรับตัวเองนั่นแหละ ปรับความคิดบ้างอะไรบ้าง เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกระทำให้มันเข้าที่เข้าทาง ที่สุดของมันจบตรงไหนอ่ะ จบตรงไหนถ้าบอกโอ้นอนก็ทุกข์นั่งก็ทุกข์ อยู่ที่ไหนก็ทุกข์ ไปเหนือไปใต้ก็ทุกข์ก็ตามไปอย่างนั้นนะ ยืนเดินนั่งนอนทุกข์ทั้งนั้นเลยยุ่ง <laughs> เราต้องคลายทุกข์กันเนาะคลายทุกข์ ปล่อยวางเถอะบ้าง เขาบอกว่าคนคนคนมีทรัพย์สินมากก็ยังทุกข์อยู่ มันก็ใช่นะใช่อยู่ คนที่ไม่มีก็ทุกข์อ้าว จะทำยังไง ตัวสุขมันไปไหนเนี่ย <laughs> ความสุขความสบายไปหายไปไหน มันไม่อยู่กับเราเลยเหรอ มันไม่อยากอยู่กับใครเลยเหรอ อะไรลักษณะ บุญกุศลก็เช่นกัน ถ้ามันทุกข์หรอกมันก็มันก็ไม่ใช่บุญกุศลแล้วใช่ไหม อาหารทางหัวจิตหัวใจของเราหล่อเลี้ยงหัวจิตหัวใจของเรา หล่อเลี้ยงเกือบทุกเรื่องนะเกือบทุกเรื่อง มันก็เป็นประโยชน์กับคนรอบข้าง ในชุมชน ในชุมชน พี่น้อง พี่น้อง ญาติมิตรสหาย ชุมชน เราก็พอเข้าใจนะ เราพอเข้าใจ ที่สุดของมันมันมันไม่ลงตัวทีนี้ ที่สุดของมันบางเรื่องมันไม่ลงตัวสรุปไม่ได้นะ ก็อย่างที่ทำไมตอกย้ำอย่างนั้น คำว่าตอกย้ำทำไมเนาะ กลัวมันหลุดไง กลัวมันหลุดอย่างที่อย่างเราก่อสร้างขึ้นมาเนี่ย ถ้ามันไม่ ยังไม่มั่นคงเนี่ย มันก็มีสิทธิ์ที่จะถล่มนะ ถ้ามันยึด ยึดได้ทุก ทุกทิศทุกทาง มันก็มันก็น่าจะไม่ยังไม่เป็นไรใช่ไหมนะ แต่นี่โครงสร้าง อย่างที่มันถล่มก็โครงสร้าง ยังก่อสร้างอยู่เลยยังยังก่อยังมันก็ยังไม่แน่นพอไง ยังไม่แน่น ยังไม่ลงตัว ได้รับการกระทบกระเทือนเท่านั้นนะไปเลยทีนี้ ทุกวันช่วงนี้วาตภัยนะ พายุฤดูร้อน หลังคาตรงนั้นเปิดตรงนี้โอ้ย ปิวว่อนเลย ก็ได้ข่าวอยู่เกือบทุกวัน ที่ไหนบ้าง เจอทั่วๆไปมันก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ ก็ไปตรงนั้นบ้างตรงไปที่นี้บ้าง ถ้าถ้าพูดถึงว่าเราเรา เราคิดได้จริงๆนี่นะ คือคือเราเราบอกว่า เวลาเวลาเกิดอะไรขึ้น ชอกช้ำในหัวจิตหัวใจ เราเอาไปอะไรไปคบประงมล่ะ แต่ถ้าเราบอบช้ำภายนอกทีนี้ บอบช้ำภายนอก เราอะไรประคบอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็หลายๆเรื่องก็เช่นกันทีนี้ได้หลายเรื่อง คิดทั้งภายในในภายนอกจริงๆในในสังขารร่างกายมันเอื้อต่อกันก็มีกายกับใจมันอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน ขณะที่มันอยู่ด้วยกันมันเอื้อต่อกันพอเข้าใจนะ มันพอเข้าใจ แต่ถ้ามันแยกกันเมื่อไหร่ยุ่งเลยทีนี้ มันแยกคนอยู่เบื้องหลังเอา คนอยู่เบื้องหลัง ต้องเล่นต้องล่อ หลายสิ่งหลายอย่าง โอ้ยกว่าจะผ่านไปได้โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน ไปช่วยงาน ไปช่วยงาน ขณะที่ช่วยมันมันไม่ได้ช่วยเฉพาะที่ แรงเฉยๆเราก็ต้องมีเครื่องกระตุ้นแรง เครื่องบำรุงร่างกายคืออาหารก็ดีอะไรก็ดี แต่ทีนี้เราไปเติมอย่างอื่นเลยดิ เราไปเติมอย่างอื่น ลองดูเดี๋ยวช่วงช่วงเดือนนี้ก็ทั้งปีนั่นแหละงานอะไรก็ช่าง ก็ทั้งปีก็เป็นอยู่ลักษณะทั้งเหล้าทั้งเบียร์ทั้งอะไรสิ่งอย่างเติมเข้าไป เติมเข้าไปเติมจนกระทั่ง ควบคุมตัวเองไม่ได้ เมาไม่สั่ง มีคนซื้อให้กินมีเพื่อนมีอะไรมาลูกหลานมาจากกรุงเทพมากิน เมาไปด้วยกันนะนะ เมาไปด้วยกัน แล้วเราเวลาเราจะควบคุมให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในกรอบของของนี่อยู่ในกรอบนี่นะ เราควบคุมตรงไหน เราเราควบคุมในสิ่งที่มันมีนั่นแหละสิ่งที่มันมีอยู่ต่อหน้าแล้วมันเป็นพิษกับเป็นพิษเป็นภัยกับเราไหมอย่างนี้เป็นต้นไง อ่า ถ้ามันไม่เป็นพิษมันก็ไม่เป็นไรนี่ ถ้าถ้าเราเส้นเดินทางเส้น ตีกรอบเข้าไป เส้นทางสีขาว อย่างนี้ ถ้ามันเป็นขวากเป็นหนามเลยเป็นขวากเป็นหนามบางที มันก็เป็นเรื่องหนักเหมือนกันเรื่องหนัก เราจะเลือกเดินยังไงเนี่ย ถ้าพูดถึงตามหลัก เราต้องเข้าใจต้องเลือกเดินดิ เลือก ที่สุดของมัน เลือกมันเข้าที่เลือกให้มันเป็นเลือกไม่เป็น เขาบอกว่าเกิดขึ้นมาเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะทำดีได้ไงก็เท่านั้นแหละ เลือกทำดีได้ ทำดีกันนะอย่างเป็นต้น วันนี้หลวงพ่อคงลาไปก่อนนะเกี่ยวเกี่ยวกับอะไรทำไมไปไปก่อนก็ แบตหลวงพ่อเหลือนิดเดียว <laughs> แบตแบตโทรศัพท์นะแบตนะ อุปกรณ์นะ หลวงพ่อลาไปก่อนนะขอเป็นความสุขกันทุกคนนะคราวหน้าพบกันใหม่ สาธุสาธุสาธุ